สวัสดีค่ะ สวยมากเลย ก่อนขึ้นเวทีน้องแอ้มเตรียมขึ้นเวทีร้องเพลงนะคะ น่ารักมากเลย
เสียงคือเบาเนี่ย เสียงเบามากเลยนะ
สวยน่ารักมากเลย
บ่แม่นได้ทางผุนเลย
สาวทุกท่านพร้อมแล้วครับตอนนี้น้องแอ้มชลธิชาของเราพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจอีกหนึ่งครั้งครับ
<laughs> น่ารัก ดูอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะ น่ารักมากเลย ขนลุก <laughs> สาธุ อย่ามาต้องมีอะไรเนาะแบบ โอ๊ยไม่รู้นะ คุณย่าเป็นคนชอบเสียงเพลงหรือเปล่า ขนลุกอะค่ะ
เสียงคือเบาเนี่ย เสียงเบามากเลยนะ
ตอนน้องก้าวขึ้นเวทีนะคะขนลุกหมดเลยนะคะ
บ่แม่นได้ทางผุนเลย
สาวทุกท่านพร้อมแล้วครับตอนนี้น้องแอ้มชลธิชาของเราพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจอีกหนึ่งครั้งครับ
ตอนนี้อะค่ะขนลุก <laughs> น่ารักมากเลยเนาะใสๆและหน้าตาธรรมชาตินะคะคุณย่าชอบมากเลย ชอบทุกคนนะชอบนักร้องชอบศิลปินนะคะ นี่คือคุณย่านะคะ ยิ่งเห็นนะคะ ความน่ารักของลูกๆนะคะ มันไม่รู้นะ ลูกสาวนี่ดูมานานแล้วนะคะ <laughs> ดูมาตลอด หน้าตาน่ารักบ้องแบ้วนะคะ สวยมากๆเลย ขอลูกสาวเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ดังทะลุฟ้าเลยเด้อ ลูกสาวคนเก่ง <laughs> น่ารัก น้องแอมชลธิชา สวยเก่งแห่งชานุมาน <laughs> คลิปนี้ก็เอาความน่ารักมาฝากนะคะ ขนลุกเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ สำหรับเจ้าของคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ